สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาประกอบลูกลอยนะครับผมของ มิตซูบิชิ <coughs> ท้ายเบนซ์นะครับผมอันนี้คือลูกลอยมิตซูบิชิท้ายเบนซ์ครับผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะครับผม มา ตำแหน่งนะครับผมจะอยู่ บนฝาถังตรงนี้แล้วก็ ตะแคงก่อนครับผม ตะแคง เอาตัวสีดำเข้าก่อนนะ ปึ๊บสีดำเข้าได้ก็ ตะแคงนะครับผมเอาตัวสีส้มเข้านะครับผม ให้สีส้มเข้าได้ปุ๊บก็ ตะแคง นะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ขันน็อต3ตัว
ตอนที่มันมาเราก็ไม่ได้เปิดดูข้างหน้าว่าน้ำมันเข้าป่ะ
ไม่เข้า
ฮะ
ไม่เข้า
เพิ่งจะเข้าเมื่อคืนเหรอ
ฝนตก
โอ้เข้า
โอเคครับผมก็ การประกอบลูกลอยนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ปลั๊ก ก็ไม่มีปัญหาครับผมอ่ะโอเคก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวนะ อ้อบอกน้ำท่วม จอดเอียงนะผมน้ำท่วมเลย เอาไม่เอาแผ่นออกก่อนแล้วเอาแผ่นนี้ออกก่อน
ยังไม่แห้ง
วิทให้แห้งก่อนอ่ะวิทไปจอดเฉียงครับผมมันอาจจะไหลตรึบแล้วก็ไหลมานี่นะผม ฝนตกเมื่อคืนนะผมฝนตกหนักมากเลย